เก้าท่านขอกลับเมืองก่อนไหมยังไงถ้าเก้าของท่านเจอพระองค์ท่านที่เมืองพระองค์ท่านกับเก้าของท่านต้องตายไปข้างนึงนี่
ระวังชนฉาก
บ้าแล้วไอ้
ไม่น่าพูดเลยกู
โง่จริงเลย
อย่าไปเลี้ยงเลยทหารแบบนี้ พ่อขอชื่นชมเจ้าทำถูกใจพ่อและลูก
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพี่ค่ะ ในการทำความดีของกระหม่อมชั้นสิงหานุวัฒน์ทำไมล่ะพี่เสด็จพ่อจะไม่มีรางวัลตอบแทนในการทำดีของกระหม่อมฉันสักเล็กสักน้อยหรอพี่ค่ะ
อ้าวเจ้าอยากได้อะไรล่ะลูกบอกพ่อมาสิ
ก็มีมากไม่น้อยหรอกพี่ค่ะกระหม่อมฉันก็แค่อยากจะได้
อะไร
อยากได้บัลลังก์ของเสด็จพ่อพี่ค่ะ
สิงห์อนุวัฒน์ เจ้าพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า พ่อยังมีชีวิตอยู่ พี่เจ้าก็มีชีวิตอยู่คำพูดคำจาของเจ้ามันจะไม่โอหังไปหน่อยหรือไง ฝีไม้ลายมือเจ้าสู้พี่เจ้ายังไม่ได้
ทำไมจะสู้ไม่ได้เสด็จพ่อก็กระหม่อมฉันชนะมันแล้วเพราะจุดอ่อนของมันอยู่ที่ขาพับด้านซ้ายพี่ค่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่าลูก
เป็นความจริงพะยะค่ะเสด็จพ่อ ไม่เป็นไร
ดี ถ้าเก่งมากอยากเป็นใหญ่มากพ่อจะให้เจ้าลองนั่งบัลลังก์ก็ได้แต่ไม่ใช่บัลลังก์นี้ ต้องเป็นบัลลังก์เก่าหลังแผ่นดินถ้าเจ้านั่งได้พ่อให้เจ้าเป็นเจ้าเลยลูก
รับได้เก้าพี่ค่ะ
ตามพ่อมา
เสด็จแม่
และแล้ว
ความฝันของเสด็จแม่มาถึงแล้วพี่ค่ะ
พระองค์กฤษดา พร้อมด้วยทุกคนครับก็มุ่งหน้าไปที่บัลลังก์หลังเก่าของ